แสงแรกของเช้านี้ค่ะ สวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่วังน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปโคราช เพราะว่าวันนี้ไม่มีแผนอะไรมากมาย ตอนนี้ก็คือแวะเติมน้ำมัน เพื่อนไม่ได้เติมน้ำมันมา ขนาดออกแต่เช้าแล้วนะ 6 โมงเช้าก็คือยังเยอะมากอยู่ดี โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โคราชค่ะ ไป จริงๆวันนี้ว่าโคราชเพราะว่าเรามีภารกิจมาส่งขนมให้คุณป้า ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวด้วยเลย แล้วก็ชวนเพื่อนมาด้วย แฮ่ เพื่อนเรานะ มีดวงเรื่องการขับรถสุดๆเลยอะ ชอบเจอแต่คนขับรถปาดหน้าอะไรเงี้ย เราก็จะอวยพรให้เพื่อนเราเจอแต่คนขับรถดีๆนะ นี่เรามาส่งของจริงเห็นป่ะ ไปหาโกโก้กินดีกว่าพักตูดแป๊บนึง เมื่อยมาก อากาศดีมากเลย มีแดดแต่ว่าไม่ร้อน เราจะแวะเที่ยว <laughs> ก็คือผ่านวัดสมเด็จโตองค์ใหญ่ๆอะค่ะ หรือที่รู้จักกันคือวัดสรพงษ์ พอเราไหว้ด้านนอก เขาจะมีบทสวดให้นะคะ แล้วก็ เข้าไปแปะแผ่นทองด้านในกัน
มหาวิหารเชิญนะครับ ไปทำบุญด้วยตามศรัทธา
ทำบุญเสร็จแล้วค่ะ รู้สึกสบายใจ
ไม่ถึงสบายใจก็คือใจตัวเอง
สบายใจ เขาบอกว่าการทำบุญอ่ะ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรเราสบายใจนั่นคือการทำบุญแล้ว เราสบายใจแล้ว หลวงปู่โตคุ้มครอง ไปเดินทางต่อดีกว่า หิวแล้ว กี่โมงแล้วนะ 10 โมง ไปกินข้าวกันดีกว่า หิวแล้ว ไป มาถึงโคราชแล้วก็ต้องขนมจีนครูยอดนะคะ
มีน้ำยาอะไรบ้างนะป่ากะทิเหรอ
ขนมจีนต้องกินกับพริกทอด ก็คือขนมจีนไป 1 คำ มาครูยอดต้องได้กิน ร้อน
มันเป็นเมนูขึ้นชื่อของเขา เหรอ
เมนูแนะนำ
อร่อยขายดีตลอดกาลยังอร่อยเหมือนเดิมเลย คือเขาทอดมาร้อนๆมันกินร้อนๆแล้วมันก็อร่อย เค็มนิดๆหนังกรอบมาก
แล้วก็แป้งโรยบางๆแค่ไม่ตีแป้ง
หลังจากกิน ขนมจีนครูยอดเสร็จเรียบร้อยก็ระหว่างนี้ยังหาคาเฟ่ นั่งกินสบายๆ เวลาคาเฟ่เจอใน Google Map นะ อยู่ไม่ไกลจากร้านครูยอดวิ่งมา 8 นาที เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นห้องกัน เราให้เพื่อนมาเช็คอินก่อน เพราะว่าเราแวะไปส่งขนมมา โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ เพิ่งเปิดเมื่อวาน ถึงแหละ โอเค
กินเขาอะครับ เลิกคอดิสัตว์ห้องมึงอะ
แท้แด สโมกกี้ไบต์แบบหน้าโรงเรียน แจ่วฮอนแบบพร้อมทาน เรียกน้ำย่อยด้วยน้ำวุ้นใบเตย แก้วละ 20 บาท อร่อย และร้านนี้มาโคราชกี่ครั้งก็ต้องแวะมากินนะคะ ข้าวจี่ตะไคร้ ปั้นเองกับมือเป็นไง อ่ะ
นะยืนโดนต้นไผ่ครับ
มันครับ เริ่มกินกันดีกว่า ไก่
โคตรหวังเลยละไก่ไอ้เหี้ย ติดป่ะติด
อร่อยอยู่นะ กินอิ่มแล้วก็เดินเล่นแป๊บหนึ่ง ย่อยย่อยย่อย ห้องน้ำดีไหมรีวิวสิ
ดีเหี้ยอะไรนั่งยอง
เขาลั่นเหรอ
แต่มันดีอย่างห้องน้ำมันสะอาด
สะอาดโอเค สะอาดก็โอเค แต่อยากได้ที่นั่งแบบ
แต่นั่งยอง ใช่
ส้วมนั่งอะ
มึงดูกูมึงดูตัวอย่างกูนั่งยอง
คนอ้วนนั่งยองไม่ไหว
เนี่ยเข่าจะระเบิด
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่ร้านยางแล้วนะคะ อยู่ตรงท่ายาง นี่ข้างหน้าจะเป็นบ่อน้ำวิวสวยมาก เป็นร้านกาแฟนะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปสั่งเครื่องดื่มกัน เคยเห็นเมนูนี้ใน Little Monster แม่ตุ๊กนะคะ เขาบอกว่าเอาน้ำมะพร้าวใช้แทนนม เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่า ก็อร่อยดีนะ แล้วแบบ กลิ่นมะพร้าวมันเยอะมากอะ เหมือนกินน้ำมะพร้าวกลิ่นชาเขียวอะ ใช้ได้อยู่นะ มีอุบิเหตุเกี่ยวกับท้องไส้นิดหน่อยก็เลยเหมือนไม่มีแรงเพราะว่าหน้าซีดตั้งแต่อยู่คาเฟ่เพื่อนทักหลายรอบมาก ก็เดี๋ยวกลับมาพักก่อนอาจจะไปหาอะไรกินที่ตลาดเซฟวันแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อข้าวจี่ตะไผกลับบ้านด้วยโอเคขอแยกย้ายไปพักผ่อนก่อนเพราะตอนนี้ปวดท้องมากๆไม่ไหวแล้วจะเป็นลมแล้วไปนอนก่อน